This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.
เมื่อช่วงบ่ายวันอังคารที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ห้องบุกหงาโรงแรมโกลเด้นทิวลิปซัฟฟาริน ได้มีพิธีมอบเงินสนับสนุนทีมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกยามาฮ่าลีกวันและ เอ เอส ลีกภูมิภาคดิวิชั่นสอง โดยเป็นการมอบเงินสนับสนุนทีมครั้งที่ สาม ในฤดูกาลนี้ ซึ่งทีมจากไทยพรีเมียร์ลีกทั้ง ยี่สิบ ทีมจะรับเงินสนับสนุนเป็นจำนวนเงิน หก ล้านบาท โดยสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสมีนายธนากรปันทวังกูลเลขาธิการสโมสรเป็นตัวแทนรับมอบทำให้ยอดเงินสนับสนุนรวมเป็นเงินทั้งหมด ยี่สิบ ล้านบาท หลังจากที่สองครั้งแรก แต่ละทีมในไทยพรีเมียร์ลีกรับไปแล้วจำนวน สิบสี่ ล้านบาท
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer B G B G F C.